เพื่อนเรานะคะ เพื่อนที่สนิทมากๆเลยเนี่ย ลับหลังมันนินทาเราไหมนะคะ เราอยากรู้จังเลยนะคะ หนึ่ง สอง และสาม หนึ่ง สอง และสามนะคะ เราไปกองหนึ่งกันก่อนนะ เล่นสนุกสนุกนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า เล่นสนุกสนุกนะคะ เพื่อนๆห้ามเครียดห้ามซีเรียสนะคะ เออ ถามว่านินทาเราไหม เพื่อนซี้ของเพื่อนของคนกลุ่มหนึ่งนะคะ นินทา แต่นินทาในเชิงสร้างสรรค์นะคะ เออ เพื่อนเราคนนี้มันเก่งเนาะ เนี่ยมัน การงานมันก็เก่งนะ นู้นมันก็เก่ง นี่มันก็เก่งนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ และพยายามนะจะจับคู่ให้คุณนะคะ ไม่ว่าเขาจะเจอคนที่แบบ เออ ถูกสเปคเขาหรือว่าถูกสเปคคุณก็แล้วแต่นะคะ ก็พยายามเชิดชูคุณนะ พยายามนินทาให้มันดูแบบโอเวอร์ดี ดีเวอร์เวอร์ไว้อะนะคะ เพื่อ เพื่อหาหรือว่า matching อะไรให้คุณสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะคะ ถามว่านินทาไหมนินทานะ แต่นินทาไปทางที่ดีนะ ถือว่าเพื่อนคนนี้ใช้ได้ อืม ดีมากนะคะ นินทาต่อไปนะคะ อ่า มาคนนี้ดีกว่านะคะ กองสองนี้น่าสนใจนะ ถามว่านินทาไหม หันหลังปุ๊บนะ คุณหันหลังปุ๊บนะ กองสองนะ เอาทันทีเลยนะคะ เริ่มต้นทันทีเลย ไม่รู้ว่าคุณไปถึงหัวมุมหรือว่าไปไกลแค่ไหนไม่สนใจนะคะ ทันทีที่คุณหันหลังปุ๊บเอาเลยนะคะ โอ้ยยายนี่เหรอ มันอย่างนี้อย่างนี้นะ มันเห็นมันอย่างนี้เหอะ มันก็อย่างนั้นอย่างนั้นนะ อะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยนะคะ นินทาเก่งมากนะคะ เพื่อนคนนี้นะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่นะ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ได้คุยในแง่ดีนะคะ มันจะคุยในแง่ที่มันข้อเสียของเราที่มันรู้อะนะคะ มันก็จะขุดคุยออกมานะคะ คนนี้นี่ยังไงนี่นะคะ กองสอง แต่เราต้องมีมิตรไว้ใกล้ๆตัว เอ้ย เราต้องมีศัตรูไว้ใกล้ๆตัวนะ ถึงแม้ว่าเขาจะนินทา แต่ว่ามันก็น่าจะมีบางมุมนั่นแหละที่มันดีกับเราอะ <coughs> อ่ะ กองสามค่ะ กองสาม เขานินทาไหมนะคะ เพื่อนซีคนนี้นะคะ อืม ส่วนใหญ่นะคะ จะพูดไปในเชิงที่แบบ เขาเป็นคนรักครอบครัวนะ เขาเป็นคนดีนะ บางทีเขาก็ช่วยเหลือเรานะ บางทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือถ้าเกิดว่าคู่สนทนาของเขาเนี่ยนะคะ กำลังจะคุยเรื่องของคุณนะคะ ไปในทิศทางไหน เขาจะพยายามตบให้ไป ไปอยู่ในทิศทางที่มันโอเค แล้วก็ไม่โอเวอร์มากนะคะ จะพูดแบบกลางๆนะคะ เออ สมมติว่าเขานินทาคุณ เพื่อนอีกคนนึง เขานินทาคุณว่า ฉันว่านะ ยายเนี่ยมันต้องแบบ อะไรแบบ อืม คุยหลายคนแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนคนนี้เขาก็จะบอกว่า เฮ้ย เขาเพื่อนเยอะ คนนี้เขา เขา friendly เพื่อนเขาเยอะ แกอย่าไปคิดมากเลยอะไรเงี้ยเขาจะคุยในลักษณะแบบ balance นะคะ พยายามเบรกให้คุณนะ กองสามดีนะ จะบอกให้ ก็คือพยายามพูดให้เป็นกลาง ไม่พูดแบบ โอเวอร์ หรือว่าไม่พูดแบบ เอ่อ ลบมากอะนะคะ พูดเป็นกลางมากๆนะคะ ชาวกองนี้ โอเค จบแล้วสามกองนะคะ สายพลังกายทิพย์นะคะ ของคุณย่าเยาวเรศเนี่ย อันนี้ก็เรียนดีนะเพื่อนๆนะ ถ้าใครสนใจนะคะ มันจะมีทั้งหมดเจ็ดจักรานะคะ ที่เราสามารถบริหารได้ในตัวของเรานะคะ เขาเอ่อสามารถสร้างสมดุลให้กับร่างกายของเราได้นะคะสำหรับคนที่เป็นโรคอะไรไมเกรนอะไรเบาๆแบบนี้นะคะโรคออฟฟิศซินโดรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆลองเรียนดูนะคะแล้วคุณย่าเปิดรู้สึกจะเดือนมีนานะคะ อยากให้ทุกคนให้ความสนใจกับร่างกายของตัวเองแล้วก็จิตใจของตัวเองนะคะ เพื่อสร้างความสมดุลนะคะ เราจะได้ไม่ต้องไปหาหมอบ่อยๆนะคะ เราก็บริหารตัวเราบริหารร่างกายและจิตใจของเราได้นะคะถ้าใครสนใจก็ไปที่เพจคุณย่าเยาวเรศเลยนะคะ พลังกายทิพย์นะคะ วันนี้แม่หมอสวัสดีค่ะ